คำว่ารักษาสมดุลเนี่ยมันจะสำคัญมาก
อืม
คือถ้าสมมติว่าเราแบกของข้างหนึ่งหนักมากเกินไปเนี่ยตัวเราจะเอียงมันจะล้มได้ง่ายนะครับ
ค่ะ
แล้วก็แน่นอนว่าจริงๆแล้วเนี่ยในกระบวนการของสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยสังเกตว่าจริงๆแล้วในการแก้ไขปัญหาในในรอบนี้เนี่ยจริงๆนับเวลาการแก้ไขปัญหามาเป็นเวลาทั้งหมดเจ็ดปีนะครับกว่าที่เราจะเห็นราคาสลากแปดสิบมันเป็นหนังยาวนะครับไตรภาคเลยทีเดียวแหละ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ปัญหาของสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยถูกสะสมไว้มานานตั้งแต่การออกกฎหมายที่ลักษณะของกฎหมายเนี่ย ขอให้สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลขายสลากทุกใบ ในราคาแปดสิบบาทเนี่ยนะครับหรือในราคาตามกฎหมายกำหนดเนี่ย
ค่ะ อืม
แต่ธรรมชาติของตัวสลากเนี่ยมันขายใบละแปดสิบบาททุกใบไม่ได้หรอกเพราะว่ามันเหมือนกับทะเบียนรถนะครับมันมีการประมูลเลขสวยถูกไหมครับ
อืม ค่ะ อา ใช่ ๆ
และเลขสวยทะเบียนรถเนี่ยแต่ทะเบียนรถ สี่พัน บาทที่เราซื้อเนี่ยเลขสวยเนี่ยราคาบางทีถึงยี่สิบล้านนะครับ
อืม จริงค่ะ
นั่นหมายความว่ามหัศจรรย์ตัวเลขเนี่ยตัวเลขที่มันสวยๆเนี่ยมันเป็นตัวเลขที่มันทำราคาสูงขึ้นได้
ค่ะ
ดังนั้นเมื่อกลไกของสลากเนี่ยในอดีตเนี่ยถูกสร้างมาเพื่อให้คนขายเขาขาย บางคนก็รับสลากมาถูกแต่บอกว่าเขาขายแพงนะเพราะเขารับมาแพง
อืม
แล้วเขาก็จะใช้คำพูดว่าเลขนี้สวยเลขโอ้โหเลขนี้เลขแบบว่าเลขเลขดังนะ
หายากมากนะเลขดัง อืม ค่ะ
ครับเพราะเราจะเห็นนะครับว่าเมื่อมีคนเข้ามาเนี่ยเข้ามาสู่กระบวนการขายเนี่ย กระบวนการที่คนเข้ามามันจะทำให้เกิดการตั้งราคาได้หลากหลายวิธีครับ มันจะมีข้อกำหนดที่ทำให้ทุกคนบอกว่างั้นติดป้ายขายสิแต่เวลาคุ้มครองผู้บริโภคนะครับ
ค่ะ
ดังนั้นในบางทีการติดป้ายขายบางทีเราก็จะเจอข่าวข่าวว่าคนก็จะชาร์จของขายกับราคาที่ป้ายติดเนี่ยนะครับเหมือนกับสลากกินแบ่งนี่แหละ ดังนั้นในวิธีการขายด้วยระบบคอมพิวเตอร์เนี่ยคอมพิวเตอร์เนี่ยเขาจะไม่รู้เลขสวยถ้าไม่รู้เลขตังเขาก็ตัดราคาตามนั้นนะครับ
ค่ะ
เพราะพอเราใส่เข้าไปในระบบห้าล้านใบเนี่ยเพื่อเป็นการหยั่งเชิงตลาดเนี่ยปรากฏว่างวดแรกเนี่ยหมดสี่วันครึ่ง
ค่ะ
งวดที่สองหมด วันครึ่ง ก็แสดงว่าความต้องการสลากดิจิทัลเนี่ยมันถูกพิสูจน์จากสองงวดว่าแค่วันครึ่งเนี่ยห้าล้านใบหมดจากงวดแรกที่สี่ล้านอ่าห้าล้านใบหมดในสี่วันครึ่งแสดงว่ามีความต้องการขึ้นแน่ๆแต่เราจะใส่ไปเท่าไหร่ล่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ
เพราะเราต้องห่วงสองอย่างนะครับหนึ่งคือห่วงคนขายที่ขายในระบบสลากดิจิทัลถ้าเขาขายไม่หมดเนี่ยเขาจะขาดทุนทันที
อืม อื
อันนี้คือสมดุลที่หนึ่งคือถ้าเราใส่ไปเยอะเนี่ยแล้วเขาขายไม่หมดเนี่ยคนเจ็บตัวหรือคนเดือดร้อนคือคนขาย
ม ค่ะ
นะครับ ขณะเดียวกันเองเนี่ยถ้าเราใส่สลากไปเยอะๆเนี่ยมันจะทำให้ระบบข้างนอกเนี่ยช็อกระบบข้างนอกที่ช็อกเนี่ยมีสองอย่างก็คือหนึ่งนะครับก็คือคนที่รับสลากแล้วไปขายแพงเอง ก็จะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยขายไม่ออกซึ่งก็เป็นสิ่งที่เขากล่าวกล่าวกันอยู่ขณะนี้นะครับสองคือใช่ครับสองคือคนที่ไปรับซื้อในราคาแพง
กำลังบ่น ๆ อยู่เลยค่ะอาจารย์ อืม
ก็จะเจ็บตัวไปด้วย
อืม
เขาเหล่านั้นยังปรับตัวไม่ทันครับ
ค่ะ
เขาเหล่านั้นเนี่ยยังยึดอาชีพนี้เป็นอาชีพหลักในการทำมาหากิน ถ้าเราไปแก้ไขระบบมากเกินไปและแรงเกินไป คนเหล่านี้แม้ว่าจะทำในสิ่งที่เราไม่อยากเห็นก็คือเขาขายสลากเกินราคาเนี่ย แต่เราก็ห่วงใยเขาว่าขอให้เขาปรับตัวนะ เราจึงบอกว่าเราจะเพิ่มไปเป็นสอง
ค่ะ
ยี่สิบล้านใบนะในสิ้นปีนี้
อืม
และเราก็จะเติมสลากที่ขายในปั๊มด้วย และขายในโครงการสลากแปดสิบข้างนอกเนี่ย อีกรวมเป็นสิบล้านใบนะ คุณต้องเริ่มปรับตัวแล้วนะ
ค่ะ
แต่เราจะค่อยๆใส่เข้าไปทีละล้านใบทีละสองล้านใบนะ
อืม
เพื่อให้คุณรู้ว่าระบบเนี่ยมันจะค่อยๆปรับตัวเข้าไป เขาจะได้ปรับตัวทันนะนี่คือเหตุผลที่เราค่อยๆใส่เข้าไปในระบบครับ
ค่ะ
เพื่อจะดูสมดุลแค่ไหนกัน พอเราใส่เข้าไปทีละน้อยเนี่ย ถ้าสมมติเราค้นพบว่า สลากมันเหลือ สลากดิจิทัลเหลือขายไม่หมด เราก็จะได้หยุดการเพิ่มสลากเข้าไปในระบบดิจิทัล แต่ถ้าเราใส่ตูมเดียวเนี่ยยี่สิบล้านใบเนี่ยสลากเหลือเนี่ยคนคนขายเจ็บตัวครับที่เป็นสลากดิจิทัล เราจึงค่อยๆทยอยทยอย เหมือนน้ำหยดลงลงตุ่มครับ หยดทีละทีละหยดทีละหยด
ค่ะ
ถ้าตุ่มยังรับได้แล้วก็ใส่เข้าไปครับ